เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกเทคนิคการเรียนแบบมีประสิทธิภาพ อี พี นี้ขอนำเสนอ Spaced Repetition หรือการทบทวนด้วยช่วงเวลา ที่พิสูจน์แล้วว่าจะช่วยเปลี่ยนความจำระยะสั้นให้เป็นความจำระยะยาว มาดูกันว่าทำไมมันถึงได้ผลขนาดนี้
Highlightory Podcast.
สวัสดีค่ะ อี พี นี้เรายังอยู่กับเรื่องของความจำ ซึ่งจะเจาะลึกเทคนิคการเรียนที่จะช่วยให้คุณจดจำได้อย่างมีประสิทธิภาพ เทคนิคการเรียนรู้ที่สมองรักและความจำระยะยาวต้องการ เรามาตอบคำถามกันว่าทำไมทบทวนแบบเว้นช่วงถึงดีกว่าการอ่านยาวรวดเดียว และสมองเราจำได้ดีขึ้นเพราะอะไร วิธีใช้ two three five seven method ให้ได้ผลจริง พร้อมเคล็ดลับจากงานวิจัยและคำแนะนำจากสองมหาวิทยาลัยมาฝากค่ะ เมื่อฟังจบแล้วอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนที่กำลังเตรียมสอบด้วยนะคะ แล้วมาเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ Spaced Repetition คืออะไร Spaced Repetition คือการจัดช่วงเวลาในการทบทวนเนื้อหาให้ห่างกันออกไป ไม่ใช่ทบทวนรวดเดียวจนจบ การจัดช่วงเวลาในการทบทวนวนซ้ำเป็นรอบๆแบบนี้จะช่วยให้สมองดึงข้อมูลขึ้นมาใช้ใหม่ กลายเป็นความจำระยะยาว โดยการทำ Spaced Repetition อ้างอิงมาจากหลักการของ forgetting curve ที่ Hermann Ebbinghaus เคยอธิบายไว้ตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเก้า ว่า ยิ่งเวลาผ่านไปความจำจะลดลงอย่างรวดเร็ว แต่หากเรารีวิวหรือทบทวนบ่อยๆ ตอนใกล้จะลืม จะทำให้เรายังคงจดจำเนื้อหาหรือสิ่งที่เรียนได้อยู่ เราเคยได้ทำพอดแคสต์ที่พูดถึงเรื่อง forgetting curve ไว้ ใครสนใจสามารถเข้าไปฟังเพิ่มเติมได้ค่ะ แล้วทำไมวิธีนี้ถึงได้ผล เหตุผลทางจิตวิทยาก็มีหลายองค์ประกอบค่ะ อย่างเช่นทฤษฎี retrieval effort ที่กล่าวว่า การดึงความจำออกมาโดยที่ไม่ลืมได้ก็คือการฝึกสมองคล้ายกับการสร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อ ที่ต้องหมั่นฝึกฝนให้แข็งแรงอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ เพื่อให้คงความแข็งแรงและระบบความจำก็เช่นกัน เพื่อให้สมองสามารถดึงข้อมูลขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วหรือไม่ลืม คือเราต้องฝึกแบ่งช่วงเวลาออกเป็นช่วงสั้นๆ ค่อยๆทบทวนวนไป ไม่ใช่การเรียนอัดแบบใส่เนื้อหาเยอะๆลงไปทีเดียว จะช่วยให้จำได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น วิธีนี้จึงเหมาะกับสำหรับเนื้อหาที่มีความซับซ้อนหรือยากในการจดจำ เมื่อเราแบ่งทบทวนส่วนที่ยากก่อน ทบทวนซ้ำๆจนเข้าใจ แล้วค่อยเพิ่มเนื้อหาให้มากขึ้นในการทบทวนในช่วงเวลาถัดไป จะทำให้เราสามารถจดจำเนื้อหาได้ในระยะยาว และไม่ทำให้เครียดจนเกินไปค่ะ แนะนำวิธี สอง สาม ห้า เจ็ด โดย บี ซี ยู นำเสนอโมเดลที่เรียกว่า two three five seven method โดยใช้ช่วงเวลา สี่ ครั้งก่อนสอบ ตัวอย่างเช่น ทบทวน หนึ่ง วันหลังเรียนทันที โดยการสรุปเนื้อหาด้วยคำพูดของตัวเอง แล้วทบทวนอีกครั้งในวันที่ สาม หลังจากเรียนผ่านไปแล้ว หลังจากนั้นกลับมาทบทวนอีกใน ห้า วันถัดมา แล้วก็ เจ็ด วันก่อนสอบ อธิบายง่ายๆก็คือเมื่อใกล้ลืมก็กลับมาทบทวนค่ะ ช่วงแรกเว้นถี่หน่อย แล้วค่อยๆเพิ่มระยะห่างให้มากขึ้น แบบนี้จะช่วยให้ข้อมูลที่ผ่านการทบทวนกลายเป็นข้อมูลเชิงลึกในสมอง หรือเป็นความจำระยะยาวที่สามารถดึงขึ้นมาได้ เคล็ดลับที่สามารถทำได้เอง จะเริ่มยังไงดีถ้าอยากลองใช้วิธี Spaced Repetition ในการทบทวน สามารถเริ่มได้ทันทีหลังเรียนเลยค่ะ สรุปเป็นคำพูดของตัวเองหรือใช้ flashcard ในการทบทวน วันถัดมาใช้ ActiveRecall ลองดึงข้อมูลที่จำได้โดยไม่ดูหรือทบทวนแบบไม่เปิดโน้ต วันถัดมาและต่อไปให้ใช้วิธีเทคนิค Birding หรือ Feynman Method ทบทวนด้วยการเขียนลองทำโจทย์หรือแบบฝึกหัดทบทวนด้วยความเข้าใจ สิ่งที่คุณจะได้จากการทำ Spaced Repetition ไปใช้ในการเรียนนั่นก็คือ สามารถจำได้นานโดยไม่ต้องรีบอ่านก่อนสอบ ลดช่วงเวลาการอ่านทบทวน และที่สำคัญที่สุด เมื่อฝึกจนชิน สมองของคุณจะสามารถดึงเนื้อหาเก่าขึ้นมาได้อย่างเป็นธรรมชาติ และนั่นก็คือความเป็นเจ้าของความรู้จริงๆค่ะ ถ้าคุณอยากให้สมองของคุณเป็นเหมือนฮาร์ดดิสก์สำรองที่ไม่มีวันลืม วิธี Spaced Repetition คือคำตอบค่ะ ลองนำไปใช้และปรับช่วงเวลาตามความเหมาะสมให้เข้ากับสไตล์การเรียนของตัวเอง แล้วลองดูผลลัพธ์อีกสักหนึ่งเดือนดูว่าผลลัพธ์จะช่วยให้คุณเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นแค่ไหน แล้วมาแชร์กันนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม รับฟัง และการติดตาม ฝากกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆที่กำลังเตรียมสอบ แล้วมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ พบกันใหม่กับสาระและเรื่องราวที่น่าสนใจในตอนหน้า สวัสดีค่ะ